ประเทศกูดูดีๆ มีแบบนี้ด้วยนะ และประเทศของยูล่ะ มีแบบนี้บ้างไหม คนที่ต้องโดนคดี พาเด็กนี้ไปตาย กลับโด่งดังอย่างยิ่งใหญ่ คนมากมายยกยอ กระหน่ำโอนให้จนรวย พากันอวยไปใหญ่ โอละนอประเทศไทย เป็นอะไรกันหนอ อนาคตฆาตกร ออดอ้อนกันให้พอ เวรกรรมใดใครที่ก่อ ก็ต้องรอโทษทัน มันอะไรนักหนา อนาคตของชาติ คงย่อยยับพินาศด้วยขาดจรรยาบรรณ ไปยกย่องจำเลย อย่างเปิดเผยทุกวัน มันแสดงอาการ ว่าเข้าขั้นงมงาย ทั้งสตุ้งทั้งสตังโอนง่ายจังเลยนะ ทำเป็นผู้เสียสละจะบ้ากันถึงไหน บุญคุณนั้นไม่เคยมี เปิดตาทีได้ไหม ดูให้ซึ้งถึงหัวใจ เข้าไปในสันดาน ทั้งข้าวของทองสตังเก็บไว้บ้างนะคุณ กตัญญูผู้มีคุณ หยุดเถิดทูลจำเลย